เออ ไหว้ศาล เออ ไหว้ปู่ สาธุ อย่างเงี้ยลูก ไหว้ปู่ สาธุ ขยับมา อย่าไปเหยียบน้อง เออ ขยับมา ค่ะ ปู่ รอนอนอยู่กับคุณพ่อนะคะ ถ้าจะกลับก็พอกระเทินนะคะ ก็เลย จ้า นั่นไง จากไปบุ้งมื้อเช้านี่เขาเขียนหวยให้อยู่เด้อพี่น้อง เอาเลยเด้อจ้า ที่แรกอาจารย์พลอยเพิ่นเขียน 5 ตัวแรก 5 แล้วก็มา 4 แล้วก็มา 1 มัมอย่ามัมมัม อ่ะ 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 โอ้ย โนโน
โนโนไปถึงไหนจ๊ะ
โนโน
หัวแตะ
โนเอาไหม โนโนไม่ใช่ไม่เด้ โนโนเอา มาลูกมา อ่ะ มัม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  เออ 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 โนโน โน เอาเลยค่ะ เอาเลย เอาเลยค่ะ โอเค เออ โนกินค่ะพี่น้อง
ไปเก็บใบกิน
โนกิน โนกิน เออ มัมมัม
เก่งจังเลย โอ้ ใครจะเป็นคนเก่งคำต่อไป ใครจะเป็นคนเก่งอีก เอาอีกคำหนึ่ง
เอาอีกอีก
น้องพลอย
อีก อีก
น้องเพชร น้องเพชร เอาเลย น้องเพชร เอาเลย
โอ้ย มาแล้ว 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 เออ เออ
เอา ใครจะเป็นคนเก่ง
เอาเส้นมา เส้น
เอา ย่าปรบมือให้
โอ้ ย่าปรบมือให้
โอ้ เก่งจังเลย เออ จ้า จ้า เก่งจัง อ่ะ อ้าม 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 เก่งจัง โอ้ โอ้ หนอ มา
อู้ แพรว พาว พาว
กินข้าวก่อนลูก กินข้าวก่อน
พาว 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 โอ้ย แสดงอีกแล้ว โอ้ย แสดงละครพี่น้องเอ้ย อุ้ย ได้ดาว 100 ดวง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนลูก ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ โอ้
มันไม่สวย อย่าร้องเลย
นักแสดง
ถ้าร้องแล้วไม่สวยไม่ต้องร้อง
เนาะ ร้องมันไม่สวยลูก ต้องยิ้มลูก ยิ้ม
ยิ้มหน่อยจ้า
ไหนยิ้มหน่อยสิลูก ยิ้มหน่อยสิ
ยิ้มหน่อย
นั่นไง โอ้ มา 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 โอ้ มา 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 ยายป้อน
ไม่กลับหรอคะ
กลับแต่วิทยุ คุณพ่อจะได้ซ้อม 3 โมงแล้วนี่ 3 โมงแล้วเหรอคะ ไม่ใช่ 3 โมงแล้วเหรอคะ
ยังค่ะ
โอ้ ว้าว สวย
สวยจ้า
ว้าว ดูชุด ว้าว รองเท้า หนูมาดูรองเท้าลูกมา โอ้ย รองเท้ามา มารองเท้านะคะ โอ้ย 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 สู้นักพากย์ได้บ่บัดนี้
อ้าว กินข้าวบัดนี้
ไม่มีมือ
นั่งลงข้างๆ ก็ได้ลูก อ่ะ นั่งข้างๆ ข้างยาย
เขามักพากย์ให้ฟังจ้ะ เขาพากย์ให้ฟังสิ เขาสิโอเคเด็กน้อย
เออ สวยไหม สวย ดูที่นอนก็สวยอยู่เลย
โอ้ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้ย สวย
ทำอะไร
ว้าว ว้าว รองเท้า
รองเท้าแม่จ๋าต้อง
โอ้ย สีแดง ฮึด ว้าย สวยจังเลย นางฟ้า ว้าว สีแดง อุ้ย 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 ใส่รองเท้า ทำสิลูก ทำสิ เอานิ้วขึ้นมานิ้วหนึ่ง นิ้วขึ้นมานิ้วหนึ่ง เห็นไหม อย่าบอก อย่าบอกแม่นะ
รองเท้าติด นะ เออ
เป็นเด็ก เขามักจังซี่ แต่ก่อนนี่สิเบิ่งเพลง บัดนี้จากเพลงนั้นมาสิเป็นตบมือให้เขา มีการแต่งใส่รองเท้า ใส่ชุดสีนั้นสีนี้
สวย
และแต่เว้าภาษาอังกฤษบาดนี้พี่น้อง ข้อยก็เว้าบ่เป็น บาดนี้ข้อยสิแปลลาวนี่ล่ะ โอ้ย โอ้ แปลเป็นภาษาไทยเลยนะคะ โอ้ย หนูทำอะไรต่อคะ ฮึบ อุ้ย อุ้ย ทาครีมเหรอคะ เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ของเล่น
ว้าว เหนียวหนึบ อุ้ย
เนี่ยเล่นแบบนี้นะ สกปรก
เอ้ย no no no
น่ะ
no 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 ติดรองเท้า
เลย
No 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 ไม่ดี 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 โอ้ no ร้องไห้ ร้องไห้ ดูร้องไห้ ไหนทำยังไง ทำร้องไห้ ทำสิ ทำดิ โน ย่าจ๋า หนูขอส้มลูกหนึ่งได้ไหมคะ ย่าจ๋า เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ยายจะให้นั่งตรงนี้ ยายจะป้อนนะคะ โอเค แม่เข่าถืกเสีย